One, two, three, four.
สวัสดีครับวันนี้อาป่าจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์กันนะครับ
อาป๊ะพาเที่ยวภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีครับวันนี้อาป่าพาเที่ยวนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดไม้งามนะครับ หาดไม้งามนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ของอุทยานด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ นอกจากช่องขาด ระหว่างทางนะครับเราก็เดินตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ จุดแรกนะครับ บึงน้ำจืดนะครับ บึงน้ำจืดแห่งนี้นะครับ เปรียบเสมือนแหล่งอาหารของสัตว์บนเกาะเลยนะครับผม เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญเลยนะครับบนเกาะ แล้วเราก็เดินต่อไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ตัวต่อไปนะครับ อยู่บริเวณนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆอ่านชื่อเอาเองแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นต้นกระเพาะนะครับ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะครับ เป็นแฉกๆนะครับ ต้นกระเพาะ อยู่ในป่าดิบชื้นนะครับ ต่อไปก็เป็นต้นบอนยักษ์นะครับ แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆเดินไปสู่หน้าหาดไม้งามกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้จะปิดฤดูกาลนะครับ บริเวณนี้จึงไม่มีนักท่องเที่ยวพักอยู่นะครับ อันนี้เป็นป้ายของอุทยานนะครับ แลนด์มาร์คสำคัญเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆมาเที่ยวต้องถ่ายกับป้ายนี้ครับ บริเวณหน้าหาดนะครับ ในช่วงใกล้ปิดเกาะนะครับ ก็จะเงียบสงบนะครับ ปกตินะครับ ตรงโซนนี้นะครับ ก็จะมีเต็นท์นะครับ และนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปจุดสำคัญนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ เมื่อมาเที่ยวที่ไม้งามนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอะไรนะครับ เพื่อนๆ จะพาไปดูปลาฉลามไงครับ ช่วงใกล้ปิดฤดูกาลแบบนี้นะครับ ปลาฉลามชอบเข้ามาหากินบริเวณแนวป่าโกงกางนะครับ ระหว่างทางนะครับ แล้วก็เดินไปนะครับ ชมทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ หาดเงียบสงบมากเลยครับ เสียดายจริงๆครับ ทริปนี้เราไม่ได้มาพักค้างแรมที่หาดไม้งามนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนผมได้มีโอกาสมาพักที่นี่นะครับ ประทับใจจริงๆครับ ทริปนี้ก็เลยพาเจ้าลูกชายมาเที่ยวด้วยนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็เดินเล่นกันไปนะครับ ตามแนวชายหาดนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ ข้างทางนะครับก็จะเป็นต้นหูกวาง ต้นจิกทะเลนะครับ นี่ครับข้างหน้าครับเป็นต้นโกงกาง ต้นโดดเดี่ยวเลยนะครับ ตรงนี้ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายภาพที่ต้นโกงกางต้นนี้นะครับ
ขึ้นน้ำกำลังขึ้นมาได้เนี่ย
นี่ครับต้นโกงกาง ต้นโดดเดี่ยวนะครับ ที่ยืนหยัดอยู่คู่หาดไม้งามแห่งเกาะสุรินทร์มานานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าน้ำลงก็จะให้ฟีลไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ โกงกางจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นที่ที่ปลาฉลามครีบดำนะครับ เข้ามาหากินในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำขึ้นกันอีกนิดนะครับ ตอนนี้นะครับระดับน้ำเริ่มขึ้น ท่วมแนวของป่าโกงกางแล้วนะครับ เอาเจ้าตัวเล็กรีบขึ้นมาเร็ว ตอนนี้นะครับจุดชมฉลามครีบดำหาดไม้งามครับ คือโซนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าฉลามครีบดำนะครับ ก็จะว่าย อวดโฉมแถวๆนี้นะครับ เพื่อนๆคอยสังเกตดูนะครับ เทคนิคดูฉลามนะครับ ก็คือน้ำขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ความเงียบเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้เราประจำที่แล้วครับ มาดูฉลามกันครับ เราก็มาสังเกตการณ์อยู่บนนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ น้องยังไม่ว่ายเข้ามานะครับ นี่ก็ลงมารอข้างล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ น้องฉลามกำลังจะมาแล้วนะครับ นั่นไงนั่นไงครับ มาแล้วครับ ตามลูกศรเลยครับ 2 ตัว กำลังวนเวียนวนเวียนนะครับ หากินอยู่แนวนี้นะครับ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ฉลามครีบดำนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะวิ่งผ่านกล้องนะครับ นี่ ว่ายน้ำผ่านกล้องไปเลย 2 ตัวนะครับ วันนี้เราเห็นด้วยกันทั้งหมดประมาณ 5 ตัวนะครับ แต่ที่เราถ่ายได้ชัดจริงๆนะครับ ก็ 2 ตัวนี้นะครับ ใกล้เราที่สุดเลยนะครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านมอแกนนะครับ ณ อ่าวบอน ระหว่างทางนะครับ น้ำทะเลสีสวยสดใสมากเลยนะครับ บรรยากาศน่ากระโดดน้ำมากเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบาย เกี่ยวกับชาวมอแกนให้เพื่อนๆได้รู้จักกันคร่าวๆนะครับ มอแกนนะครับ หรือชาวเลนะครับ เป็นหนึ่งในชาวน้ำที่อาศัยอยู่บนหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ จังหวัดพังงานานนับร้อยปีแล้วนะครับ พวกเขามีวิถีชีวิตนะครับที่พึ่งพาธรรมชาติ จับปลาในทะเลเพื่อยังชีพ และมีความเชี่ยวชาญในการเดินเรือ และดูทิศทางโดยอาศัยดวงดาวนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ ชาวมอแกนนะครับ ก็ประกอบอาชีพหาปลานะครับ หาสัตว์น้ำ ชาวมอแกนบางคนนะครับ ก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานที่อุทยานนะครับ เป็นงานรับจ้างทั่วไปนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ แล้วก็เด็กนะครับ ก็จะมาขายของที่ระลึกนะครับ ให้แก่นักท่องเที่ยว อันนี้เป็นบ้านชาวมอแกนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เพลงมอแกนกล้าทะเล ชาวมอแกนนะครับ ได้รับนามสกุลพระราชทานนะครับ ซึ่งทั้งหมู่บ้านนะครับก็จะ ชื่อนามสกุลกล้าทะเลกันซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นตลาด เล็กๆนะครับ ขายของที่ระลึก ของชาวมอแกนนะครับ ที่ขายให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้า handmade นะครับ สินค้าที่ทำขึ้น นี่น้องๆน่ารักมากเลยครับ น้องๆสาวชาวมอแกน นี่ก็จะเป็นเรือของชาวมอแกนนะครับ ที่ใช้กันอยู่นะครับ อ่าวบอนนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่เกาะสุรินทร์ใต้นะครับ เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวมอแกนนะครับ อันนี้ก็เดินดู สินค้าต่างๆนะครับ หลากหลายเลยนะครับ นี่เจ้าลูกชายสนใจเรือมอแกนนะครับ ทำจากมือ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับที่เห็นไกลๆก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสำหรับชาวมอแกนนะครับ เด็กๆชาวมอแกนก็ได้เรียนรู้หนังสือภาษาไทยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดขายของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีหลายร้านเลยนะครับ แล้วก็เดินชมเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ และก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนสินค้า ของชาวมอแกนด้วยนะครับ เจ้าลูกชายนะครับ ก็เอาขนมมาฝากน้องๆด้วยนะครับ แบ่งปันนะครับ นี่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ กับสาวน้อยชาวมอแกนนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นเจ้ากระเบนลาหูนะครับ หรือแมนตาเลนะครับ เอาละครับ เจ้าลูกชายครับ รู้สึกจะเจอสร้อยคอที่ถูกใจแล้วนะครับ อยากจะซื้อเป็นของที่ระลึกนะครับ ในการมาทริปมอแกนครั้งนี้ โอเคครับ ในเมื่อเจ้าลูกชายอยากได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องจัดให้ซะหน่อยครับ เป็นที่ระลึกและความทรงจำดีๆนะครับ สำหรับทริปมอแกนของเรา ตาเอ๋นะครับ ตัวเล็กน่ารักเลยนะครับ เด็กน้อยชาวมอแกนนะครับ นี่ได้แล้วครับ สร้อยคอ ที่ระลึกจากชุมชนหมู่บ้านมอแกนนะครับ จังหวัดพังงานะครับ มีความสุขมากเลยครับน้อง โอ้นี่เป็นผลงานนะครับ ฝีมือการวาดภาพระบายสีของเด็กๆชาวมอแกนนะครับ เป็นโปสการ์ดนะครับ จำหน่ายเช่นกันนะครับ น้องๆก็ฝีมือและจินตนาการ ดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ชมตลาดมอแกนกันอย่างจุใจนะครับ เดี๋ยวเราก็ใกล้เวลาที่จะกลับกันแล้วนะครับ ก่อนกลับก็ไปเดินชมหมู่บ้านอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็ อนุญาตให้เข้าแค่ปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ เพลงมอแกนกล้าทะเลนะครับ กล้าทะเลนะครับ เป็นนามสกุลของชาวมอแกนนะครับ ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จย่าเลยนะครับ นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวมอแกนเลยนะครับ นี่ก่อนกลับครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่บ้านของชาวมอแกนนะครับ แล้วเรามีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะครับ ก็ทริปนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ